จะว่าไปแล้วนะครับจากช่วงนี้ไปจนถึงคริสต์มาสนะครับก็มีดาวขยับ ย้ายอยู่หลายดวงเช่นกันนะครับ แล้วก็ส่งผลกับหลายหลายลัคนาราศี นะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่า รอบวงโคจรของดวงดาว นะครับในช่วงจังหวะตรงนี้เนี่ยเอาง่ายๆเลยนะอย่างดาวพฤหัสเนี่ย ก็กำลังจะย้ายนะครับถอยหลัง นะครับกลับไปอยู่ในตำแหน่งเดิมในเรือนของดาวพุธ นะครับแล้วก็ ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้ามาหาจักรไปร่วมอยู่กับดาวอังคารที่เป็นอุจจาวิราชอยู่แล้วแต่เดิม นะแล้วก็จะมีองศาของดาวเสาร์และดาวพุธที่มีการขยับเดินหน้า อย่ากันนั้นเลยนะครับซินแสหมิงสามารถที่จะสรุปให้กับลัคนาราศีดังต่อไปนี้ว่าจะส่งผลอย่างไรกับคุณ ก็มาเริ่มกันที่ลัคนาราศีสิงห์ นะครับเมษพฤษภมิถุนกรกฎนะครับอยู่ที่คำพยากรณ์ก่อนหน้านี้แล้วนะครับอันนี้มาถึงชาวลัคนาราศีสิงห์ นะอย่างชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ดาวพฤหัสได้ถอยไปอยู่ในเรือนลาภะ แล้วก็ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนของคุณก็ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์แล้วก็เล็งไปยังดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนลาภะ นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ นะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะที่ซินแสหมิงมองเห็นเนี่ย งานนะครับที่อยู่ในความรับผิดชอบของคุณ คุณมีโอกาสที่จะมีลูกน้องเก่งๆนะเข้ามาช่วยงานให้งานมันสำเร็จ เป็นรูปธรรมได้มากยิ่งขึ้น คืองานบางอย่างเราอาจจะมีความถนัดอยู่นั่นแหละ นะครับแต่ทำคนเดียวแล้วมันก็ช้า ก็ไปได้ทีมได้ลูกน้องมาช่วยให้มันสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้น อย่างเงี้ยก็ถือว่าดีนะ ถือว่าดีทีเดียวล่ะ นะครับเพราะว่าดาวที่มันโคจรในลักษณะเนี้ยนะมันอธิบายได้ง่ายๆเลยว่ามันจะทำให้คุณได้ทีมหรือว่าได้ คนที่ร่วมมือนะครับเก่งๆเข้ามาทำให้งานมันสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้น นะอันนี้อย่างเช่นลัคนาราศีสิงห์นะ นะครับ แล้วก็โดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางด้วยชาวลัคนาราศีสิงห์ จากนี้ไปถึงคริสต์มาสเนี่ยคุณอย่าไปอุดอู้เก็บตัวนะครับ หาโอกาสเดินทางสร้างโอกาสให้ตัวเองที่จะต้องเดินทางหรือมีงานใดที่คุณจะต้องเดินทาง งานนั้นจะนำพามาซึ่งความสำเร็จและโอกาสแห่งความก้าวหน้า นี่ยังไม่นับรวมไปถึงเรื่องการเงินการทองที่จะขยับดีขึ้นด้วยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ขยับดีขึ้นหลายๆอย่างน่าจะมีอยู่เรื่องเดียวหรือมั้งเดาถูกไหม ที่ยังอีหลักอีเหลืออยู่ยังไม่ค่อยลงตัวนักนั่นก็คือเรื่องความรัก ก็มันเหลืออยู่เรื่องเดียวไงนะนะครับ สุขภาพร่างกายเนี่ยในช่วงจากนี้ถึงคริสต์มาสดูแล้วก็จะแข็งแรงขึ้นดูเหมือนคุณจะมีโอกาสได้ไปเล่นกีฬาหรือว่าได้เข้าไปอยู่ในกิจกรรมที่คุณชอบ ทำให้ได้ออกกำลังหรือว่าได้ทำอะไรให้ตัวเองมันมีความ firm มากขึ้นนะครับนะมีอย่างเดียวที่ผมบอกเรื่องความรักโดยเฉพาะถ้าเกิดสิงห์ใครที่คบซ้อนหรือคุยซ้อนอยู่ ก็ระวังนิดนึง นะครับมันเหมือนกับมันจะมีความไม่ได้อย่างใจปัญหาจุกจิกอะไรต่างๆเข้ามานะครับแต่ภาพโดยรวมๆเนี่ยจากนี้ถึงคริสต์มาสเนี่ยผมว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ นะครับ ที่แน่ๆเลยเนี่ยถ้าใครรอตำแหน่งอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในงานนี้คุณได้แน่ๆจากนี้ถึงคริสต์มาสนะครับ เนี่ยดูจากดาวหลายๆดวงที่มันตรีโกณกับลัคนาราศีของคุณเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นดาวที่ให้คุณทั้งสิ้นให้คุณประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ อ้าวถัดจากลัคนาราศีสิงห์ก็มาถึงชาวลัคนาราศีกันย์นะกับดาวที่มีการโคจรหลายดวงอยู่ในเรือนพันธุ เล็งไปยังเรือนการงานไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์มหาจักรและดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินคุณด้วยรู้เปล่า แล้วก็ ดาว อังคาร นะฮะเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับที่เอ่ยมาทั้งหมดเนี่ย ไปโคจรสัมพันธ์อยู่กับลัคนาราศีกัน ในตำแหน่งที่เล็งไปยังเรือนการงาน นะส่วนดาวพุธของคุณเนี่ยจากช่วงนี้ถึงคริสต์มาสเนี่ยยังโยกหน้ากับลัคนาราศีของคุณอยู่ดังนั้นชาวลัคนาราศีกันนี่ผมบอกได้เลยว่า เนี่ยจากตรงนี้ถึงคริสต์มาสเนี่ยนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมบางอย่างในเรื่องของงาน นะจะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมบางอย่างในเรื่องของงานบางคนเปลี่ยนเจ้านาย บางคนนะครับมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น นะมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นแต่เอาเถอะยังไงดวงการเงินมันก็ดีก็แล้วกัน ดวงการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มันจะมีรายจ่ายจุกจิกหน่อยก็ช่วงใกล้ๆคริสต์มาสช่วงนั้นนะฮะ แต่ว่าพยายามอย่าไปมีความขัดแย้งอะไรกับใครนะครับไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกหรือผิดเลี่ยงได้เลี่ยงเลยต่างคนต่างอยู่นะ แล้วก็ขับรถขับราระวังนิดนึงนะอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ คือมีโอกาสหวนกลับมาของรักเก่าหรือคนเคยคุยเก่าๆกิ๊กเก่าๆ หรือเคยทักกันมาทางโซเชียลแล้วหายหัวไป ก็มีโอกาสจะกลับมาเจอกันมาคุยกันแล้วก็ทำให้มันมีสัมพันธภาพที่ดีกว่าเดิม อย่างเนี้ยมีความเป็นไปได้ทั้งหมดเลย นะฮะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าเรื่องการเงินจะขยับดีขึ้นนะช่วงเนี้ยจะหยิบจับทำอะไรก็จะได้รับโชคดีในเรื่องของการเงิน ได้ต่อยอดอะไรต่างๆในเรื่องการเงินการงานเนี่ยอย่างเงี้ยชัดเจนมากเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกัน นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ ดาวพฤหัสขยับตรงนี้มีโอกาสจะได้ไปเรียนศึกษาเล่าเรียนอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะ ไม่ว่าจะเป็นในสาขาวิชาที่มันส่งผลโดยตรงกับงานคุณหรือว่าเป็นการเรียนจ็อบพิเศษพิเศษ take course ที่คุณอยากเรียน ก็เรียนแล้วก็จะนำพามาซึ่งความสำเร็จอย่างดีนะจากช่วงนี้ไปจนถึงคริสต์มาสนะครับ เอา ถัดจากลัคนาราศีกันก็มาถึงชาวลัคนาราศีตุล นะครับจากช่วงนี้ถึงคริสต์มาสดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนของคุณ โคจรไปอยู่ในเรือนในตำแหน่งมหาจักรแล้วก็โยกหน้าลัคนาราศีของคุณ ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ด้วยดาวตัวเองเนี่ยไปเป็นปทุมเกณฑ์นะแล้วก็ไปอยู่กับดาวอังคารคู่มิตรใหญ่ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยอยู่ในตำแหน่งที่ถือว่าดีนะ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย นะครับ ก่อนอื่นเลยบอกก่อนเลยว่าดวงจะมีชื่อเสียงชื่อเสียงอะไรชื่อเสียงจากกิจกรรมหรืองานที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปทำอยู่ มักจะนำพามาซึ่งชื่อเสียงหรือได้รับ การต้อนรับจากคนรอบข้างอย่างดีแต่ช่วงนี้ระวังสุขภาพร่างกายจะเจ็บป่วยได้ง่ายนะบอกก่อนเลยจากช่วงนี้ถึงคริสต์มาสนะครับ แล้วก็ เรื่องการเงิน คือดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยมันไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีก็จริงอยู่แต่เป็นช่วงที่คุณแม่ใช้จ่ายเงินมือเติบ แบบเห็นอะไรก็อยากได้ไปหมดทำให้บางทีแล้วคุณลืม ลืมที่จะคิดถึงเรื่องของคือพูดง่ายคือวินัยในเรื่องการเงินมันลดลง ลืมคิดถึงเรื่องของรายจ่ายที่มันจำเป็นกว่านะส่วนใหญ่จะไปใช้จ่ายกับอะไรก็ไม่รู้ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนเงินมันไม่ค่อยทันใช้ตลอดเวลาทั้งที่เงินมันก็เข้าตลอดน่ะแต่เนี่ยคือสิ่งที่ต้องระวังบางคนจะอาจจะตัดสินใจในการ เปลี่ยนงานจากงานเก่าไปสู่งานใหม่ในช่วงจากนี้ถึงคริสต์มาสก็ได้ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ส่งผลดีกับคุณไม่น้อยนะครับ นะ นั่นแหละส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ชาวลัคนาราศีตุลหลายหลายคน นะ จะพยายามสร้างโอกาสให้ตัวเองไปสู่กิจกรรมหรืองานหรือจ็อบใหม่ๆซึ่งมีโอกาสที่จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องจากช่วงนี้ถึงคริสต์มาสนะตามที่บอกนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยมันมีดีมีเสียอยู่ในความหมายเดียวกันเลยคือถ้ามีคู่อยู่แล้ว ความรักก็ไปได้แต่มันไปได้แบบความเห็นไม่ค่อยตรงกันเราอยากได้อย่างคู่อยากได้อย่างทำให้หงุดหงิดอยู่เหมือนกันในบางครั้งแต่ความสัมพันธ์ก็ถือว่ายังไปได้นะครับ แล้วก็อย่าไปก้าวก่ายกันในเรื่องของการเล่นโซเชียลนะอาจจะทำให้เป็นชนวนให้มีปากเสียงได้ก็เตือนชาวลัคนาราศีตุลไว้ก่อนเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ถัดจากชาวลัคนาราศีตุลก็มาถึงชาวลัคนาราศี พิจิก พิจิกอยู่ไหน พิจิกนะฮะพิจิกนะ ลัคนาราศีพิจิกดวงชะตาจากช่วงนี้ไปจนถึง คริสต์มาสนะฮะ โอ้ก่อนหน้านี้ชาวพิจิกนี่หมุนเงิน อ่วมเลยนะครับหมุนเงินอ่วม รู้จักคำว่าอ่วมไหม แต่ก็มีแนวโน้มจะขยับดีขึ้น นะครับแล้วก็ดวงมีโอกาสจะได้เดินทาง นะงานมีความก้าวหน้าแต่สุขภาพจะไม่ค่อยโอเค นะฮะสุขภาพไม่ค่อยโอเคพยายามรักษาสุขภาพไว้ด้วย นะครับนะพยายามรักษาสุขภาพไว้ด้วยดวงความรักก็มีความโดดเด่นอยู่กับความรักหรือคนที่เรา รู้จักมาก่อนหน้านี้ อย่างเนี้ยมีความเป็นไปได้อยู่ ช่วงเนี้ยจากช่วงนี้ตรงนี้ถึงคริสต์มาสน่ะ การเงินที่ติดขัดอยู่จะขยับดีขึ้นก่อนหน้านี้คุณมีความรู้สึกตัวเองนี่มีรายจ่ายเยอะนะ จ่ายโน่นจ่ายนี่ตลอดเวลา นะฮะบางทีก็ไปเอาเงินอนาคตมาใช้บ้างอะไรบ้างอย่างเนี้ยก็ต้องระวังหน่อยแต่ว่าเอาเถอะ ในความหมายโดยรวมแล้วก็ถือว่าการเงินจะขยับดีขึ้นนะครับสุขภาพร่างกายต้องระวังนะ ดูแลให้ดี นะครับคุณผู้ชายที่เป็นชาวพิจิกก็จะเปรี้ยๆหน่อยรู้สึกมัน ร่างกายมันไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเท่าไหร่ เจ็บป่วยได้ง่ายคุณผู้หญิงก็ระวังเกี่ยวกับ กระเพาะอาหาร ลำไส้มดลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือชาวลัคนาราศีพิจิกนะเดี๋ยวผมดูดาวก่อนเนี่ยดาวมัน ดาวหลายดวงไปกองอยู่ในเรือนการเงินน่ะดวงการเงินจะขยับดีขึ้นกว่าเดิมก่อนหน้านี้พิจิกนี่คุณหงุดหงิดเรื่องการเงินเป็นอันดับหนึ่งเลยความรักแม่งยังเป็นเรื่องรองนะหงุดหงิดเรื่องการเงินเป็นอันดับหนึ่งเลย นะครับแต่ก็โอเคนะน่าจะขยับดีขึ้น นะชาวพิจิกหาโอกาสไปทำบุญไหว้พระด้วยนะครับจะส่งเสริมดีนะส่งเสริมกับชะตาของคุณดีศัตรูจะแพ้ภัยไปเองนะครับ เอาถัดจากลัคนาราศีพิจิกก็มาถึงชาวลัคนาราศีธนู ธนูนะธนูในช่วงนี้จนถึงคริสต์มาส จะเป็นอย่างไรก่อนอื่นบอกเลยว่าดาวพฤหัสได้ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งอุดมเกณฑ์ย้ายกลับมาอยู่อุดมเกณฑ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ช่วงธันวาคมเนี่ยจากกลางเดือนไปแล้วเนี่ยนะครับดาวพฤหัสยังไปเล็งกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนศุภะด้วย มีเกณฑ์เดินทางมีเกณฑ์ได้ไปทำงานที่ต้องเดินทาง มีความสำเร็จจากงานที่ต้องเดินทางมีโอกาสก้าวหน้าได้งานใหม่มีการสลับสับเปลี่ยนโยกย้ายต่างๆอาทิตย์ทับลัคไง อาทิตย์ทับลัคนาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละมันจะอยู่ไม่ติดที่ ก็โดยสรุปแล้วจะมีความก้าวหน้าดีนะเพราะว่าดาวพฤหัสก็ไปเล็งกับดาวอาทิตย์ด้วยซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ไงแล้วก็มีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภอีกดวงหนึ่ง ซึ่งไปทับลัคนาของคุณแสดงว่าดวงการเงินของคุณน่ะจะดีขึ้น ดวงการเงินจะดีขึ้นแน่ๆนะครับแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ได้ ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆจากเดิมนะซึ่งก็ล้วนแล้วแต่ส่งผลดีในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินทั้งสิ้น นะครับนะส่งผลดีในเรื่องการงานการเงินทั้งสิ้น ในเรื่องความรักนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ความรักดูอืดๆเหนื่อยๆเอื่อยๆไปก็จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นจะเอาใจใส่กันมากกว่าเดิม นะจะแฮปปี้มากขึ้น นะครับแล้วก็ ดูเหมือนว่าคุณจะมีความสุขกับเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นนะชาวลัคนาราศีธนูนะ อีกเรื่องหนึ่งที่ <coughs> เดี๋ยวนะ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีธนูเลยก็คือว่า เดี๋ยวนะดาวทับลัคนาอาทิตย์เป็นองค์เกณฑ์อีกดวงหนึ่ง อาทิตย์เป็นองค์เกณฑ์อีกดวงหนึ่งนะฮะเป็นองค์เกณฑ์เป็นนรเกณฑ์แล้วก็อาทิตย์มาจากเรือนสุภะ นะการทำธุรกิจที่ติดต่อกับคนทางไกลจะมีความสำเร็จดีมาก นะบอกเลยว่างานที่ติดต่อกับคนทางไกลจะมีความสำเร็จดีมาก ทำให้คุณเองมีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองหรือมีโอกาสได้งานจากทางไกลก็ได้นะแปลความหมายได้สองแบบอย่างนี้แหละ นี่ก็คือชาวลัคนาราศี ธนูนะครับ นะธนูประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย นะฮะแล้วก็ ก้าวหน้าดีมากนะครับเป็นช่วงจังหวะที่ชะตาชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนแปลงคือองศาของดาวเสาร์อ่ะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก่อนหน้านี้มันบ้งมันเดินถอยหลังนี่องศาดาวเสาร์ขยับดีขึ้นแล้วน่าจะมีรายรับอะไรต่างๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วล่ะนะชาวลัคนาราศีธนูโชคดีโชคดี